สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านทุกคน วันนี้พี่ณี ก็ ตื่นเต้นนะคะ เข้าป่า คนเดียวนะคะทุกคน <laughs> อุ้ยหลงไหลนะต้นอันนี้ ดอกสวยนะคะ แต่มีหนามนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ไปเก็บผักกับพี่ณีนะคะ ทุกคนไปหาเก็บผักป่ากัน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน ทางเข้าป่า ของพี่นี ก็ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน อุ้ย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  อยู่ในป่า โอ้ก็ธรรมชาติเลยค่ะทุกคน พี่นีจะมาเก็บต้นกระเทียมนะหมามัน ร้องไห้นะมันจะเอาไม้นะมันจะเอาไม้หมา หมามันจะหักไม้นะคะทุกคน หมามัน จะเอาไม้นะคะไม้ที่มันหักแล้วมันไม่เอาเนาะมันจะเอาไม้กิ่งให้ได้ น่ารักอ่ะ เจ้าของก็ยังเด็กๆอยู่แล้ว อากาศ ผีเข้าผีออก เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดดนะคะทุกคน <sighs> นั่งคุยกัน นั่งคุยกันสักพักเนาะ เดี๋ยวพี่นีจะไปเก็บ ผักนะคะ ทุกคน อันนี้เรานั่งคุยกับบรรยากาศเนาะเพราะอยู่แต่ในบ้านคุยกันแต่ในบ้านเนาะแล้วก็ อยู่ในบ้าน มันมีแต่แสงไฟเนาะมันไม่มีแสงสว่างอย่างนี้นะคะทุกคน รอบๆก็ เป็นลำธารนะคะทุกคน ตอนเช้าฝนตก เมื่อคืนฝนตกแรงมาก พี่ณีก็ไม่ได้นอนเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ เพราะหมอ สั่งยามาให้ แล้วตอนนี้พี่ณี กินไป3 วันนะ แล้วตอนนี้เมื่อคืนนี้ตัดสินใจว่าจะไม่กินเนาะ ทำไปทำมา นอนไม่หลับนะคะทุกคน จะกินยาก็ไม่กล้ากินเนาะ เพราะว่า อยากนอนเนาะอยากหลับ แต่ตอนนี้ เรามานั่งคิดว่าเรากินแค่3 วัน กินไป3 วันใช่ไหมคะเราก็ กินไป3 วัน แล้วมัน ยังมีอาการอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่ได้กินต่อไปเราก็จะนอนไม่หลับนะคะทุกคน พี่ณีก็เลย ตัดสินใจไม่กินเนาะไม่ต้องนอน <laughs> ก็ลุกขึ้น ทำนู่นทำนี่ แล้วก็หอบเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ล้มนอนนะคะทุกคนแล้วก็ดูหนัง ดูหนัง แล้วก็พอลูกไม่อยู่นะคะเมื่อคืนนี้ ลูกชายเขาไปบนเขา เราอยู่คนเดียวเนาะ <laughs> อยู่คนเดียว มันก็ ยังไงนะคะทุกคนการอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลย การลุกขึ้นเสียงมันก็ไม่ต้องลบว้า <laughs> ขากล้องของพี่นี พี่นีก็กะว่ากระเทียมจะมานี้จะมาเก็บแต่ใบนะคะ ทุกคนใบกระเทียมแล้วพี่นีก็จะเอาไปบดนะคะ เอากระเทียมไปบด เอาไปบดแล้วก็จะทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าหน้ากระเทียมกับ หมูอบ ฟันลนฟันนะคะ ทุกคน กระเทียมหน้ากระเทียมแล้วเราก็จะเอากระเทียมไปปั่นนะคะ ปั่นเก็บเอาไว้ ทำซอสสปาเกตตี้ทำอะไร สำหรับ ช่วงที่ว่า มันไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็ จะเก็บเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะออกดอกแล้วกลิ่นมันจะแรงนะคะ ทุกคน เราก็จะไปเก็บ อ่อนๆเนาะ เดี๋ยวตอนเก็บ พี่นีก็จะทำวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอ เพราะว่าจะเก็บผักหลายอย่าง พี่นีก็ จะลุกขึ้นมา ทำ ถ่าย ธรรมชาติถ่ายวิวอย่างนี้เนาะ ก็ อยู่กับบรรยากาศนะคะ พี่นีก็โชคดีเนาะ <laughs> โชคดีมากนะไม่มีไม้นะคะต้องตะโกน <laughs> โชคดีที่ว่า เรานั่งดีๆ <laughs> นั่งดีๆ นั่งอ้าซ่าไม่ได้ <laughs> เราเป็นลูกผู้หญิง ก็ตะโกนเนาะ เวลาคุยก็ต้องตะโกนเสียงดังหน่อยนะคะทุกคน <laughs> เพราะมันไม่มีไมค์ <laughs> มันโชคดีนะคะทุกคนที่เรา อยู่กับธรรมชาตินะคะทุกคน ธรรมชาติแท้ๆเลยนะ เวลาหน้าร้อนนะ ก็ไม่ต้องหมกอยู่ที่บ้าน เราก็ออกนะคะทุกคน ออกไปเดินนะคะ เดินเก็บผักเก็บหญ้านะคะ เดี๋ยวนี้ ผักกำลังเริ่มออกเลยทุกคน <laughs> FC ทุกท่านทุกคนคะพี่นีก็ จะเป็นอย่างนี้นะอารมณ์เนาะ คือหมอเขาห่วงนะคะทุกคน พี่นีก็มีหมอ ตอนนี้นะคะทุกคนมีหมอ สี่หมอนะคะ หมอส่วนตัวหมอประจำบ้าน แล้วก็ หมอท้องนะคะ รักษาข้างใน ท้องพี่นี แล้วก็หมอรักษาเส้นนะคะ เส้นโลหิตนะคะ แล้วก็หมอรักษาหัวใจนะคะ หัวใจระบบทางเดินหัวใจนะคะทุกคนก็ต้องวิ่งหาหมอ แต่ว่า ก็ต้องบอกหมอด้วยนะว่าค่ารถค่าลาพี่นีมันยากเนาะพี่นีก็กะว่า จะให้ลูกชายดูจักรยานให้สัก คันนึงนะคะทุกคนจักรยานมือสองพี่นีจะได้ถีบออกกำลังกายไปหาหมอเพราะว่าค่ารถของพี่นีมันเยอะนะคะ คือว่าเราถีบจักรยานเนี่ยเราเลาะของเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลูกชายคนโตนะน้องยันเขากำลังดูจักรยานให้แม่อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นีก็จะได้ถีบจักรยานนะคะทุกคน การถีบจักรยานเราได้ออกกำลังกายเนาะ <laughs> โอ้ย เราทุกวันนี้ จะไม่ได้คิดถึง ความรักแล้วนะคะทุกคนคิดถึงแต่หมอนะคะเพราะว่าหมอเยอะนะคะทุกคนคุณหมอคืออาการของพี่นีนะคะเป็น พี่นีต้องขอโทษ FC ทุกท่านทุกคนนะเพื่อนๆชาว YouTube นะเพราะว่า บางครั้งเส้นของพี่นีมันปิดนะคะเส้นมันตีบนะคะตรงนี้มันตีบ ความคิดของเรามันจะช้าแล้วมันจะสับสนพูดจะพูดไม่ชัดนะคะทุกคนพูดไม่ชัดแล้วก็ จะมีปัญหาในการพูดพลาดพูดผิดนะคะผิดพลาดนะคะทุกคนบางที ทำคอนเทนต์พูดอะไรไป มันผิดก็ขอโทษนะคะบางทีเรานึก ไม่ออกนะคะ ทุกคนว่าเราคิดจะพูดแต่ เรานึกพูดแล้วแต่คำพูดเราไปไม่ได้ทันนะเพราะว่า บางครั้งมันจะช้านะคะ ทุกคนแล้วบางที มันเหนื่อยนะคะ มันคิดแล้วมันก็เหนื่อย มันก็จะหอบนะคะเพราะมันเป็น <laughs> ทุกวันนี้ก็ต่อสู้นะคะ ทุกคน สู้ชีวิต บั้นปลายของตัวเองนะคะ ทุกคนสู้นะคะพี่นีสู้ สู้มัน สู้ทั้งความ อยู่รอดนะคะ เราสู้กับอาการเจ็บป่วยนะคะ พี่นีก็จะจบคลิปนี้แล้วก็พี่นีก็จะพาทุกคนไปเก็บกระเทียมคลิปหน้านะคะ <laughs> เดี๋ยวก็บรรยากาศดีๆสวยๆเดี๋ยวก็เก็บผักไปก็จะถ่ายบรรยากาศไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้พี่นีด้วยนะคะ คอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะคะ แต่อย่าด่ากันนักเลยนะคะ ทุกคน พี่นีก็เป็น YouTube ใหม่นะคะ ก็อยากจะสร้างสรรค์นะคะ อยากจะ แบ่งปัน อะไรนะคะ ทุกคนในตัวเองให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคน จะเห็นธรรมชาติ เห็นบรรยากาศ เห็นบ้านเมืองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วก็เห็นหน้าพี่นีด้วยนะคะ <laughs> ทุกคน คนแก่นะคะว่าคนแก่ความจำมันก็ บางครั้งเนาะมันก็จะมีอะไรนะคะ ทุกคน แต่เรื่องความรักนะคะ ความรักอันนี้เราว่ากันไม่ได้เนาะเพราะว่ามีผู้ชายเยอะ ผู้ชายมีเยอะนะคะ ทุกคนที่มาสนใจตัวพี่นีแต่พี่นีไม่สนนะคะ คือเราโอ้ชู <laughs> หมามันจะวิ่งมาหา คือ เราก็คบเขามา6-7 ปี แต่ป๋าเลบอกว่า8 ปีนะแต่พี่นีก็นับ6 ปี7 ปีนะคะ ทุกคนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2018นะ ต้นเนาะ2017แล้วก็ปลายปลายนะคะ ทุกคน ปีใหม่มั้งไม่รู้แล้วก็เริ่มจริงจังก็ ปีพ.ศ. 2018มั้งไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> คิดไม่ออกนะคะ ทุกคน บางทีก็จะจำได้นะคะ ต้องดูคลิปเก่าๆนะที่พี่นีเคยเล่าเคยพูดนะว่าพี่นีเจอกับป๋าเหล่เขายังไงเนาะมันก็เป็นความรักที่ว่ามันมีอะเนาะ มันมีแล้วมันมีแล้วมันก็มีนะมันก็พยายามลืมมันก็ยากเนาะมันก็ธรรมดาของความเจ็บปวดนะคะ ความมันก็เป็นนะคะทุกคน แต่จะให้ไปทำใจรักผู้ชายคนอื่น มันก็รักไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะมันไม่น่ารักมันยังไม่มีใครให้น่ารักนะคะทุกคนแต่ เพราะว่าพี่ณีน่ารักพี่ณีกลัวเขาจะหลอกมาหลอกกินไข่แดงเรา เดี๋ยวเขามาเจาะหัวใจเราไปอีกเนาะหัวใจเรายังเหลือน้อยนิดนะคะแล้วก็ต้องประคับประคองประงบประงมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลูกชายเดือน September นะคะ เขาก็เปิด ฟิตเนสนะคะเราก็จะไปเล่นกับเขา อันนี้ลูกชายก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ พี่ณีก็อยู่ไม่ไกลจากลูกชาย ลูกชายก็อยู่ใกล้ๆป่าที่พี่ณีเดินนะคะ พี่ณีก็เดินจากบ้านพี่ณีมาไม่ถึง10 นาทีนะคะเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดินเร็วๆก็7 6-7 นาทีก็เดินเรื่อยๆ อย่างพี่ณีก็10 นาทีก็แล้วแต่นับไม่ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปเก็บผักนะคะทุกคน รัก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 